ผมเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ และความดันโลหิตสูง ผมเกือบตายเพราะเชื่อหมอสมัยใหม่ จนต้องเข้าห้องไอซียูเป็นเวลาเจ็ดวัน หลังจากนั้นผมเสื่อมศรัทธาหมอสมัยใหม่ ผมจำเป็นต้องมีทางออก มิถุนายน สองห้าสี่เจ็ด ภรรยาผมที่เป็นทันตแพทย์ มาบอกผมว่ามีคนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง และคลอเรสเตอรอลสูง ได้หายจากโรคดังกล่าวภายในสามเดือน โดยการแกว่งแขน สองพัน ครั้งต่อวัน ทุกวันผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะไม่รู้ว่าแกว่งแขนอย่างไร กรกฎาคม สองห้าสี่เจ็ด ผมได้ไปงานวันเกิดของลุงของภรรยา ลุงอายุ แปดสิบสาม ปี แต่สุขภาพและท่าทางไม่ต่างจากคนอายุ สี่สิบ ปี เคลื่อนไหวว่องไว พูดจาเสียงดังฟังชัด มิหนำซ้ำยังขับรถไปไหนมาไหนเอง ผมก็เลยถามลุงว่า ลุงมีเคล็ดลับในการบำรุงสุขภาพอย่างไร ลุงบอกว่าลุงแกว่งแขนวันละ หนึ่งพัน ครั้งทุกวัน ผมก็เริ่มสนใจว่าการแกว่งแขนเป็นอย่างไร ก็เลยเดินหาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ บังเอิญโชคดีไปเจอในร้านหนังสือเล็ก ราคา ยี่สิบ บาท แล้วผมก็ฝึกการแกว่งแขนตามหนังสือ ช่วง สิบห้า นาทีก่อนนอน จำนวน หนึ่งพัน ครั้งทุกวัน ผมนอนหลับได้สนิททุกคืน มิหนำซ้ำยังต้องนอนกลางวันหลังอาหารเที่ยงอีก สิบเก้า สิงหาคม สองห้าสี่เจ็ด ผมกินอาหารกลางวัน ปรากฏว่าผมเจ็บขากรรไกรด้านขวาขณะเคี้ยวอาหาร คล้ายๆกระดูกบนล่างหลุดออกจากกันและกัน ทำให้เวลาเคี้ยวจึงเจ็บปวดมาก ผมรีบไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ หมอผู้เชี่ยวชาญติดประชุม ผมต้องรอครึ่งชั่วโมง ขณะที่รอนั้น ผมโทรบอกภรรยาเกี่ยวกับอาการดังกล่าว ภรรยาผมบอกให้กลับบ้านเถอะ เพราะประเทศไทยยังไม่มีหมอผู้เชี่ยวชาญบริเวณขากรรไกร อย่างมากหมอก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อและยาแก้ปวด ผมก็ไม่เชื่อ จนผมได้พบหมอก็เป็นจริงอย่างที่ภรรยาผมพูด หมอให้ยาคลายกล้ามเนื้อและยาแก้ปวด ตอนเย็นผมทรมานมากในการกินอาหาร แล้วก่อนนอนผมก็แกว่งแขนตามปกติ ขณะที่แกว่งก็เกิดความคิดว่าน่าจะเอากล้ามเนื้อไหล่ชนบริเวณหลังหู ได้ผลครับ ภายในสามวันอาการเจ็บขากรรไกรหายโดยไม่ต้องกินยาสักเม็ด หก ธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด ตื่นมาตอนเช้าเป็นหวัดน้ำมูกไหลพร้อมจาม ในวันนั้นไปเล่นกอล์ฟกับลูกค้า ผมจามจนหมดแรง ขณะเล่นกอล์ฟจนเล่นไม่ไหวจึงขอกลับก่อนในสภาพที่แย่มาก คืนนั้นผมก็แกว่งแขนตามปกติ แล้วก็เกิดความคิดอีกว่า การแกว่งแขนก็เหมือนทำชี่กง คือพลังงานอยู่ที่มือหลังการทำชี่กง แกว่งแขนก็น่าจะเหมือนกัน ดังนั้นพอแกว่งแขนเสร็จ ผมก็ใช้มือทั้งสองถูกันจนเกิดความร้อน แล้วเอามือทั้งสองโปะที่จมูกเพื่อรักษาอาการหวัด แล้วถูใหม่และโปะอีก อย่างนั้นอยู่ห้าครั้ง เจ็ด ธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด ตื่นเช้าขึ้นมา ไม่ปรากฏอาการหวัดเหลืออยู่เลย และลูกค้าที่ผมเล่นกอล์ฟด้วยเมื่อวานมาเจอผม เขางงมากที่ผมหายภายในข้ามคืน สิบสี่ ธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด ตอนบ่ายรู้สึกเจ็บคอด้านซ้ายคล้ายอาการหวัด อีกครั้ง ผมก็ทำอีกครั้ง แต่เอามือทั้งสองลูบบริเวณคอด้านซ้ายทำอยู่ห้าครั้ง สิบห้า ธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ปรากฏอาการเจ็บคอเหลืออยู่เลย ในช่วงธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด ถึงมกราคม สองห้าสี่แปด ผมผ่านการเป็นหวัดสี่ครั้งแล้วก็หายภายในข้ามคืนทั้งสี่ครั้ง ซึ่งโดยปกติการเป็นหวัดครั้งหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะหาย มีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมมีอาการเสียวฟันกรามล่างซ้าย ภรรยาผมก็ตรวจดูว่ามีฟันผุหรือหินปูนเกาะหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีความผิดปกติใดๆ แต่ก็ยังเสียวฟันซี่นี้อยู่ ตอนช่วงแกว่งแขนผมก็ใช้วิธีเดิม คือการให้กล้ามเนื้อไหล่กระแทกต้นคอด้านซ้าย อาการเสียวฟันดังกล่าวก็หายไป อาการอีกอย่าง คือเหนื่อยง่าย ซึ่งผมได้กลั้นหายใจขณะแกว่งแขน ประมาณ สามสิบ รอบของการแกว่งแขน ทุกๆการแกว่งแขน หนึ่งร้อย ครั้ง หลังจากนั้นก็ปล่อยลมหายใจออกมา ผมรู้สึกความร้อนวิ่งจากต้นคอขึ้นไปทั่วสมอง นี่หรือเปล่าที่ทำให้เส้นเลือดในสมองได้มีโอกาสออกกำลังกาย คือให้มีการยืดหยุ่น ทำให้รักษาความดันโลหิตสูง ขณะเดียวกัน อาการเหนื่อยง่ายของผมก็หายไป ผมได้แชร์ประสบการณ์นี้ให้คุณพิชัย ซึ่งเขาเป็นโรคปัสสาวะไม่สุด และภรรยาเขาเป็นโรคนอนไม่หลับสนิท คือนอนได้ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็ตื่น เพราะเขาไปแกว่งแขน หนึ่งพัน ครั้งต่อวัน สม่ำเสมอ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ผมก็เจอคุณพิชัยอีก ผมก็ถามอาการปัสสาวะไม่สุดของเขาอีก ปรากฏว่าเขาลืมปัญหานี้ไปแล้ว เพราะมันหายไปตั้งแต่สองวันแรกที่เขาแกว่งแขน ขณะเดียวกัน ภรรยาเขาก็นอนหลับได้สนิททุกคืน ปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังคงแกว่งแขนวันละ หนึ่งพัน ครั้ง และคุณพิชัยได้ไปเหมาหนังสือนี้ทั้งหมดที่สำนักพิมพ์มีอยู่เพื่อนำไปแจกเพื่อนๆ อีกคนหนึ่งคือคุณธานี ซึ่งผมได้บอกเรื่องการแกว่งแขนให้เขาฟัง แล้วเขาก็เอาไปบอกให้พ่อเขาซึ่งมีอาการปวดเข่า หลังจากนั้นประมาณสามวัน พ่อเขาก็หายจากอาการดังกล่าวเพราะการแกว่งแขน ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ บางครั้งคนเราอาจจะอุปโลกน์ขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเองก็ได้ นี่เป็นประสบการณ์จริงที่ไม่ที่ไม่มีการเสริมแต่งใดๆ เพราะผมไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆ จากการเผยแพร่ประสบการณ์นี้ นอกจากนอกจากการได้ช่วยให้ญาติมิตรหายจากการเป็นโรคต่างๆ โดยไม่ต้องพึ่งยาของพวกฝรั่งที่มีผลข้างเคียงระยะยาว วิธีการแกว่งแขน ยืนแยกเท้า เท่าความกว้างของไหล่ ย่อเข่าลงเล็กน้อย แขนทั้งสองแนบลำตัว ปลายลิ้นแตะเพดานบน จากนั้นยกแขนทั้งสองไปข้างหน้า แล้วผลักแขนทั้งสองไปข้างหลัง แล้วให้แขนกลับมาเองโดยธรรมชาติ เหมือนกับลูกตุ้มนาฬิกา ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป บริเวณลำคอและไหล่ควรจะผ่อนคลาย หลับตาเพ่งสมาธิไปกับการนับจำนวนครั้งในการแกว่งแขน ทุกๆหนึ่งร้อยครั้งของการแกว่ง ควรจะมีการกลั้นลมหายใจจำนวน สามสิบ ครั้งของการแกว่ง ควรจะแกว่งแขนต่อเนื่องกันวันละ ห้าร้อย ครั้ง สำหรับผู้ที่ต้องการให้ร่างกายแข็งแรง และ หนึ่งพัน ครั้งต่อวันสำหรับผู้มีโรคประจำตัว เวลาในการแกว่งที่ดีที่สุด คือก่อนอาบน้ำตอนเย็น หลังการแกว่งแขนทุกครั้ง ฝ่ามือทั้งสองจะมีพลังงานสะสมอยู่ ให้เอาฝ่ามือทั้งสองถูกันให้เกิดความร้อน แล้วไปลูบบริเวณที่เราต้องการรักษา เช่น หัวใจ ท้อง หรือจมูกคอเมื่อเป็นหวัด